หน่วยฝน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูฟ้าอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วย ฝนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ครูฟ้าจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องปรากฏการณ์ของฝนกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันครูฟ้าก็มีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ชมกันด้วยนะคะ แต่เอ๊ะ เสียงอะไรคะเด็กๆ เด็กๆได้ยินไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เสียงฟ้าร้องนั่นเองค่ะ ฝนกำลังจะตกนะคะเด็กๆ ถ้างั้นเราไปชมนิทานกันได้เลยค่ะ
นิทานเรื่อง อำนาจของเมฆฝน เจ้าเมฆฝนก้อนหนึ่งกำลังล่องลอยอยู่บนท้องฟ้า มันมองลงมาเห็นหมู่บ้านเล็กๆที่แห้งแล้ง ต้นไม้ก็เริ่มเหี่ยวเฉาใกล้ตาย แต่เจ้าก้อนเมฆก็ลอยผ่านไป โดยไม่ปล่อยฝนลงมาสักหยดเดียว เอ้าลอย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 ไป ลอยไปเรื่อยๆอยากนอนก็นอนอยากหยุดก็หยุดข้ามีอำนาจทั้งฝนทั้งฟ้า ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่มีใครบังคับข้าได้ เจ้าเมฆฝนลอยตามสายลมไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็โดนลมพัดผ่านมาจนถึงมหาสมุทร แล้วมันก็ปล่อยให้ฝนตกลงมาอย่างหนัก จนกลายเป็นพายุฝนขนาดย่อมไปทั่วบริเวณ ขณะนั้นเองเจ้าเมฆฝน ก็เหลือบไปเห็นภูเขาลูกหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกัน มันจึงพูดขึ้นว่า เห็นไหมล่ะ <laughs> เจ้าภูเขา เมฆฝนอย่างข้าน่ะ มีภาระหน้าที่ที่สำคัญมาก ด้วยการเติมน้ำให้กับมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไกลโพ้นเชียวนะ ต่างจากเจ้าที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย <laughs> โอ้เหรอ แต่ข้าว่าสิ่งที่เจ้าทำมันช่างไร้ค่านัก มิหนำซ้ำเจ้ายังทำให้ชาวประมงเดือดร้อน เห็นไหมนั่น <laughs> เพราะพายุฝนของเจ้า มหาสมุทรไม่ได้ต้องการน้ำฝน สายฝนน่าจะทำประโยชน์ให้กับหมู่บ้านอันแห้งแล้งมากกว่า ก็จริงนะ ข้าเมินเฉยต่อหมู่บ้านที่แห้งแล้งที่ผ่านมา ขอบใจเจ้ามากเจ้าภูเขาที่เตือนข้า ข้าไปละ ต้องไปทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่จริงๆแล้วนะ <laughs> เจ้าเมฆฝนได้คิดและเห็นจริงดังภูเขาว่า จึงรีบมุ่งหน้าไปปล่อยน้ำฝนยังหมู่บ้านแห้งแล้งแห่งนั้น เมื่อชาวบ้านเห็นฝนตกลงมา พวกเขาต่างโห่ร้องดีใจ พร้อมกล่าวขอบคุณ เย่เย่เย่ ขอบคุณท่านมากเลยท่านเมฆฝน พวกเราชาวบ้านจะได้ทำไร่ทำนากันสักที เย่ เย่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใช้อำนาจในทางที่ผิด ย่อมไม่เกิดประโยชน์อะไร ซ้ำอาจจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนอีกด้วย
ค่ะครูฟ้าก็หาที่หลบฝนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ เกือบเปียกเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ ถ้างั้นวันนี้เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์ของฝนกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
หลังจากที่ฝนตก เด็กๆจะเห็นว่าท้องฟ้าสว่างไสวมากๆเลย ช่วงที่ฝนตก ท้องฟ้าจะมืดครึ้ม และมีปรากฏการณ์ขณะฝนตก เช่น ฟ้าแลบ ฟ้าผ่า ฟ้าร้องค่ะ ส่วนปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นหลังฝนตกใหม่ๆ จะมีแสงแดดเล็กน้อย ซึ่งทำให้เกิดรุ้งกินน้ำค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์ของฝนกันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูฟ้าก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงไหมคะ
ตรงแล้วค่ะ
ตรงไหมครับ
ตรงแล้วครับ
ถ้านั่งตัวตรงเรียบร้อยแล้ว เราไปเล่นเกมกันได้เลยค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมฝึกเชาวน์ปัญญากันนะคะ น้องๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเล่นเกมกันได้เลยค่ะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อคอควายนะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อคอควายนะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อขอไข่นั่นเอง จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ คำตอบคือคอควายนะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อกอไก่นะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อกอไก่นะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อขอไข่นะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้อคอควายนะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อกอไก่นะคะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อขอไข่นั่นเอง <laughs> เดี๋ยวไปข้อถัดไปเลยค่ะ จงหารูปภาพที่ไม่เข้าพวกค่ะ รูปไหนคะน้องๆ คำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้อคอควายนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ
ค่ะเกมก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆสนุกไหมคะแล้วเด็กๆตอบคำถามกันได้บ้างไหมเอ่ยสำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์ของฝนกันไปนะคะว่าปรากฏการณ์ของฝนขณะที่ฝนตกก็จะมีฟ้าร้อง ฟ้าแลบ และฟ้าผ่า สำหรับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นหลังฝนตกนะคะก็จะมี นี่เลยค่ะเด็กๆรู้จักไหมเอ่ย รุ้งกินน้ำนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆจำได้ไหมคะว่ารุ้งกินน้ำมีทั้งหมดกี่สี ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆมีทั้งหมด7สีนั่นเองค่ะได้แก่ ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแล้วก็สีแดงนั่นเองค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ครูฟ้าก็อยากจะฝากให้เด็กๆดูแล รักษาสุขภาพร่างกายตัวเองกันด้วยนะคะ และที่สำคัญถ้าเด็กๆมีความจำเป็นต้องออกจากบ้านเด็กๆก็อย่าลืมสวมแมสล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ครูฟ้าขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ